นี่ วรุตาพามาเดินเล่นนอกบ้านสบายสบายตามสไตล์วรุตานะคะ ไปกันเลย อ้าวนี่ มีไอ้นี่ด้วยมาดูร้านขายของอันนี้กันค่ะอุ้ยนี่ต้นคริสต์มาสย่า นี่มาดูไอ้นี่กันค่ะขนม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  ได้ยินเสียงระฆังไหมคะระฆังนู่นร้านขายผลไม้ค่ะ วันนี้พามาเที่ยวในเมืองกันนะคะ โอเคค่ะนี่ร้านขายผลไม้นะคะร้านนี้เลือกเองไม่ได้นะคะจะต้องให้เจ้าของร้านก็หยิบให้ค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวคนเลือกไปเลือกมาเดี๋ยวผลไม้ก็จะเสียค่ะ ฉะนั้นต้องให้เจ้าของร้านก็เลือกอย่างเดียวนะคะก็หยิบให้ ไปเลยค่ะเลย อุ้ย
ไทยอาเซียนอยู่นั่นร้านอาหาร
โอ้โห อากาศวันนี้บอกได้เลยนะคะว่า สดชื่นเย็นนิดนึงแต่ก็สบาย
บอกเขาเป็นน้ำแข็งหน่อยนึง
เป็นน้ำแข็งหน่อยนึงค่ะแต่ก็สดชื่นสดชื่นเลยค่ะบอกได้เลยนะคะว่า สดชื่นสดชื่นเย็นเย็นเย็น สบายสบาย อุ้ยเจอนกตายเสียใจด้วยค่ะอุ้ยน่าสงสารไปเลยค่ะเพื่อนๆ
อันนี้ขายยัง
เดินดูบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆไป ภาพอาจจะเคลื่อนไหวเป็นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะเดินกันไปลุยกันไปด้วยกันเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยไหมคะท้องฟ้า วันนี้วันแสนดีเย้ มุมนู้นเห็นไหมคะเป็นร้านขายปลาค่ะ โอ้น่าทานจังเลยร้านขายปลาค่ะ มีปลาอบกับเพื่อนๆทั้งอบทั้งย่างทั้งเผาเลยละค่ะงานนี้
ปลาอบ ปลาย่าง
โอ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะไปกับพี่เล็กเดินต่อ เพื่อนๆ อันนี้ร้านชีสนะคะ เป็นอะไรที่มาจากประเทศเช็กค่ะ สุดยอดมากเลย ดูนะคะ มีตั้งแต่Trüffelkäse Pesto Käse ดูหน้าเขานะคะ สุดยอดมาก ดูChili Käse ค่ะ นี่เป็นใส่พริก แล้วก็อันนี้เป็นลาเวนเดอร์และก็โรสมารีนชีสค่ะ ดูราคาเขานะคะ 44.90 ยูโรต่อกิโลนะคะ ราคาใกล้เคียงกันค่ะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยเห็นชีสที่เป็นก้อนๆแบบนี้ มาดูกันเลยเลยค่ะ นี่เพสโต้ แล้วก็มะเขือเทศ โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วดูอันนี้นะคะ แบบสุดยอดมาก ยังกับกลองเลยค่ะ นี่คือชีสสุดยอดมาก ดูอันนี้โอ้โห ว้าว Super wunderschön that is Cheesekäse ว้าว ใครยังไม่เคยเห็นแบบนี้มาเชิญดูได้เลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ Danke schön thank you thank you very much ผ่านร้านชีสมาแล้วก็ลุยกันไปอย่างอื่นต่อเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จัดไปยาวๆเต็มๆกันทั้งวันเลยนะคะ พาเพื่อนๆแวะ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 กล้องแวะกล้องแวะกล้องแวะกล้อง ไปเลยค่ะ ไปลุยต่อเลย ดูนกนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ดูกันเต็มดูท้องฟ้านี่ค่ะ ข้างบนเห็นไหมคะ ข้างบนก็จะเป็นระฆังค่ะ เวลาถึงเวลา เขาจะตีเก้งเก้งเก้งเป็นอะไรที่น่าชมมากเลยค่ะ ตรงนี้ดูข้างบนนะคะ นี่เป็นนาฬิกาค่ะ นาฬิกา มีสัญลักษณ์สวยมากๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้มาเที่ยวกัน โอ้โห ร้านขายนาฬิกาแพงแพงกับเพื่อนๆ อย่าไปดูเลย อย่าไปดูเลยค่ะ ของแพงไม่ถูกกัน แต่ละเรือนนะคะเพื่อนๆ ดูราคาเรือนนี้นะคะ
ไม่กี่แสนหรอก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น19,000ค่ะ คิดดูแล้วกันนะคะ
อันนี้ 50,000กว่า
นี่ตีราคาไว้ว่า1ยูโร40 บาทนะคะ ตีไว้นี่ 22 หมื่นนะคะ 428 โอ้โหเพื่อนๆ บอกได้เลยนะคะ อันนี้800,000ค่ะ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับเพื่อนๆ ดูแต่ละเครื่องแต่ละราคา โอ้โห แพงทั้งนั้นเลยค่ะ อย่าไปดูอันนู้น8,300ไอ้นั้น7,700โอ้โหเพื่อน แพงจังเลย โอเค เราไปดูอย่างอื่นดีกว่าเนอะ ไปค่ะ เดินต่อ เดินกันต่อเลยค่ะ
ไวน์หนักยังเปิดนะเนี่ย ธรรมดาไม่เปิด
เหรอคะ โอ้ นู่นดูร้านขายของประดับสิคะ คนเยอะแยะเลยค่ะ ซื้อของไปประดับบ้านเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ ไปเลย นี่ร้านขายอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ร้านขายโฟมที่ทำเป็นขนมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะโอ้ ร้านนู้นขายเครื่องประดับค่ะ จะสังเกตนะคะว่าปีนี้เทศกาลวันคริสต์มาสแทบจะบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีหรือเงียบเหงาหรือว่าไม่มีเลยค่ะ บอกได้เลยว่าไม่มีมากกว่า สุดยอดมากๆเลยค่ะ เดินกันไปด้วยกันเที่ยวกันไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้เป็นโรงหนังค่ะ โรงหนังชื่อลิกบวก ไปค่ะไปกันต่อ เดินต่อเดินยาวๆกันไปเลยค่ะวันนี้โอ้ พระอาทิตย์หายไปไหนแล้วคะหายไปแล้วหายไปแล้ว อุ้ยนู่น ชิงช้าสวรรค์อยู่บนสวรรค์เลย <laughs> ถ้าใครขึ้นไป วรุตาไม่กล้าขึ้นนะคะเสียวเสียวเสียวสุดๆเลยค่ะเสียวสุดๆเลย สวยไหมคะ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีแสงสีโอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ นี่ชิงช้าสวรรค์นะคะไปค่ะ ไปเที่ยวกันต่อเลย เทศกาลวันคริสต์มาสที่เงียบเหงาค่ะ ร้าน ขายเหล้าขายเบียร์ทุกอย่างปิดหมดเลยค่ะจะเปิดเฉพาะร้านขายของกินนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะ